เดวิดเฮ้ยไอ้ยาให้มอมบี้ดูหน่อยเร็วๆเงยหน้าขึ้นหล่อยังฮะเดวิดครับเดวิดเงยหน้าขึ้นมาเดวิดครับเดวิดครับ